จุดยืนของเพจ Coach Adinan นะครับสำหรับผู้ติดตามนะครับที่ติดตามเพจ Coach Adinan ผมก็ขอขอบคุณมาณที่นี้นะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยคอนเทนต์ของผมก็อาจจะไม่ถูกใจหลายๆคนนะครับอาจจะแบบว่ารู้สึกขัดใจนะครับแล้วก็ต่อต้านนะครับกับองค์ความรู้ที่เคยเข้าใจมานะครับแต่ไม่เป็นไรผมก็ขอน้อมรับทุกคอมเมนต์นะครับผมเชื่อว่าถ้าวันหนึ่งทุกคนเข้าใจสิ่งที่ผมกำลังทำเนี่ยวันหนึ่งทุกคนจะเปิดรับสามารถทำให้ครอบครัวมีความสุขได้นะครับเพราะว่าจุดยืนของผมเนี่ยจะชัดเจนนะครับวันนี้ผมจะอธิบายว่ามันมีอะไรบ้างมีความเชื่ออะไรแล้วก็คุณจะได้ฟังคลิปไปแล้วจะได้ไม่รู้สึกขัดใจหรืออะไรก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งแรกครับที่จะอธิบายคือจุดยืนของผมนะครับหรือเป้าหมายก็คือว่าการที่จะทำให้ครอบครัวนะครับอยู่กันได้ยาวนานอย่างมีความสุขนะครับนี่คือเป้าหมายหลักของเพจ Coach Adinan นะครับคือจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่จะพยายามรักษาสถาบันครอบครัวนะครับเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยครอบครัวมีปัญหามากอัตราการหย่าร้างสูงมากหรือไม่ก็อัตราการนอกใจอัตราการที่มี toxic หรือซึมเศร้านะครับซึ่งส่วนใหญ่มาจากสาเหตุในครอบครัวทั้งหมดนะครับเพราะนั้นถ้าเราสังเกตดีๆปัญหาซึมเศร้ายาเสพติดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหาทางสุขภาพหรือการเงินอะไรก็ตามมักจะมาจากปัญหาความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ไม่ได้ถูกเติมเต็มนะครับโดยเฉพาะผู้ชายถ้าเกิดไม่ดูแลให้ดีก็จะกลายเป็น loser นะครับส่วนผู้หญิงถ้าไม่เลี้ยงให้ดีไม่ดูแลทางครอบครัวดีก็จะกลายเป็นผู้หญิงที่เป็น toxic หรือเป็นเหมือน witch หรือแม่มดนะครับเพราะนั้นถ้าวันหนึ่งนะครับทุกคนเข้าใจตรงนี้ก็จะทำให้ครอบครัวสามารถไปต่อได้อย่างมีความสุขนะเพราะนั้นความเชื่อหลักของเพจ Coach Adinan ก็จะมี 3 อย่างนะครับที่สำคัญคือผมเชื่ออย่างหนึ่งคือข้อ1ครับคือสถาบันครอบครัวเนี่ยเป็นสถาบันที่สำคัญมากๆและส่งผลกับทุกด้านของชีวิตและทุกด้านของสังคมนะครับเพราะนั้นถ้าคนคนหนึ่งที่โตขึ้นมานะครับโดยที่ได้รับความอบอุ่นจากพ่อและแม่นะครับโดยที่พ่อและแม่มีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับก็จะทำให้คนคนนั้นเนี่ยโตมาก็จะกลายเป็นคนที่มี self-esteem ที่สูงมีความรักตัวเองนะครับแล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับแล้วก็จะทำให้เขาเนี่ยโตมาเนี่ยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรแล้วก็กล้าที่จะสื่อสารมีความมั่นใจในตัวเองมีความรับผิดชอบมีความซื่อสัตย์นะครับนี่คือจุดแรกที่ผมเห็นว่าสถาบันครอบครัวเป็นจุดแรกถ้าสถาบันครอบครัวไม่แข็งแรงก็จะทำให้เด็กที่เกิดมาโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่มีคุณภาพนะครับข้อที่2นะครับก็คือว่าผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าเวลาเราแก้ไขปัญหาความสัมพันธ์เนี่ยถึงแม้อีกฝ่ายจะทำร้ายเราอีกฝ่ายจะผิดนะครับแต่ถ้าเราแก้ปัญหาความสัมพันธ์นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะได้ตัวเองนะครับเราจะเติบโตในหลายๆด้านนะครับเพราะว่าปัญหาความสัมพันธ์เนี่ยตัวหลักก็คือเรามีอารมณ์กับคู่ของเรานะครับหรือคนที่อยู่ด้วยกันนะครับอย่างเช่นเรารู้สึกน้อยใจเรารู้สึกโกรธเรารู้สึกผิดหวังเรารู้สึกระแวงเรารู้สึกอะไรปัญหาก็คือว่าเวลาเราเกิดความรู้สึกตรงนี้คนส่วนใหญ่มักจะแก้วิธีโดยการกำจัดคนตรงหน้าออกไปนะครับแล้วคนตรงหน้าเป็นคนในครอบครัวการกำจัดไปมันจะส่งผลกับลูกกับชีวิตกับอะไรหลายๆด้านนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราแก้ไขตัวเองคือแก้อารมณ์เชิงลบตัวเองเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะมีความสุขได้ในทันทีทันใดเราจะมีพลังเราจะมีแรงในการหาเงินเราจะมีแรงในการดูแลสุขภาพเราจะมีแรงในการทำตามเป้าหมายต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราแก้ตัวเองคนที่ได้คือเรานะครับเพราะฉะนั้นหลายคนมักจะถามผมว่าทำไม ผู้หญิงต้องแก้ฝ่ายเดียวนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมพยายามจะพูดก็คือว่ามันไม่ใช่ว่าผู้หญิงต้องแก้หรือผู้ชายต้องแก้คือใครที่มาฟังคนนั้นก็จะต้องแก้เพราะว่าคุณแก้ก็ได้ตัวคุณเองนะครับเวลาคุณแก้คุณก็จะมีความสุขได้ทันทีเวลาคุณแก้คุณก็จะมี mindset หรือเติบโตขึ้นทันทีเป็น growth mindset หรือ mindset แห่งความแบบก้าวหน้านะครับหรือคุณแก้คุณก็จะมีความสุขกับคู่ชีวิตทันทีไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงก็ตามนะครับแล้วก็ข้อ3นะครับคือผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าความสัมพันธ์แก้ได้ด้วยคนคนเดียวครับไม่จำเป็นต้องแก้2ฝั่งนะครับซึ่งตรงเนี้ยผมก็ได้รับประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้มาแล้วเวลาผมมีปัญหากับภรรยาผมก็แก้ตัวเองแล้วก็ภรรยาก็ค่อยๆดีขึ้นน่ารักขึ้นเวลาผมมีปัญหากับเพื่อนผมก็แก้ตัวเองและสุดท้ายเพื่อนก็ค่อยๆเปลี่ยนไปนะครับคือบางทีถ้าเขาไม่คิดจะเปลี่ยนเขาก็จะออกไปจากชีวิตแต่ถ้าเราเปลี่ยนเราก็จะมีความสุขมากขึ้นนะครับเพราะว่าในชีวิตมนุษย์เนี่ยคนเราเนี่ยจะใช้ชีวิตปรับตัวตามคู่ที่มีของเราครับอย่างเช่นเวลาคนหนึ่งขี้บ่นนะครับคนที่อยู่ด้วยก็จะเงียบเวลาคนหนึ่ง toxic คนที่อยู่ด้วยก็จะแบบร้องไห้หรือดราม่าเพื่อปกป้องตัวเองครับเพราะฉะนั้นเราจึงรู้ได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าความสัมพันธ์เป็นไงถ้าเราไปเปลี่ยนตัวเองอีกฝ่ายก็จะเปลี่ยนอย่างเช่นถ้าเราบ่นอีกฝ่ายเงียบถ้าเราหยุดบ่นอีกฝ่ายก็จะเริ่มสื่อสารของเขาในความสัมพันธ์ถ้าเราเริ่มต้นและเรามีความเชื่อว่าแก้คนเดียวก็เพียงพอแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือทุกคนจะเริ่มลุกขึ้นมาแก้ไขนะครับตอนนี้ปัญหาของสังคมตอนนี้ก็คือว่าโค้ชครูต่างๆเนี่ยพยายามใส่ mindset หรือความสอนอย่างหนึ่งคือเราไม่สามารถแก้ไขตัวเองได้คน toxic เราต้องกำจัดออกไปซึ่งกรณีนี้สามารถพูดได้แค่ในเรื่องของที่ไม่ใช่คนในครอบครัวแต่ถ้าคนในครอบครัวเขาที่เป็นพ่อของลูกเขาที่เป็นแม่ของลูกเนี่ยถ้าเกิดเราใช้ mindset เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือครอบครัวจะพังนะครับเพราะจริงๆแล้วมันเป็นโอกาสที่เราจะทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนตัวเองดีขึ้นแล้วก็จะทำให้อีกฝ่ายดีขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับเพราะนั้นถ้าทุกคนเชื่อว่าความพันแก้ที่คนคนเดียวทุกคนจะลุกขึ้นมาแก้แต่ที่เขายังไม่ลุกขึ้นมาแก้เพราะเขาคิดว่าความพันต้องแก้สองฝั่งแล้วในความพันไม่มีใครอยากจะแก้เพราะว่ามองว่าตัวเองถูกอีกฝ่ายผิดคนผิดต้องแก้ไม่มีใครมองว่าตัวเองผิดเสมอนะครับเพราะนั้นถ้าเราเปลี่ยนความเชื่อว่าความพันแก้ที่ตัวเองเราจะดีขึ้นเราจะได้กำไรเราจะมีความสุขมากขึ้นทุกคนก็จะลุกขึ้นมาแก้แล้วก็ความพันก็จะดีขึ้นแล้วก็เราจะสามารถรักษาสถาบันครอบครัวได้ดียิ่งขึ้นในเรื่องความพันเนี่ยเราต้องเข้าใจองค์ประกอบดังนี้ครับคือ1คือการที่เราจะแก้เรื่องความพันได้เนี่ยเราจะต้องปรับปรุง mindset เราวิธีการมองนะครับซึ่งวิธีการมองต่างๆเนี่ยหลายคนที่มีปัญหาเพราะว่าเราไม่เข้าใจนะครับเราคิดว่าผู้ชายเหมือนผู้หญิงเป๊ะๆเราคิดว่าผู้หญิงเหมือนผู้ชายทั้งๆที่ระดับฮอร์โมนแต่ละฝ่ายแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันแล้วก็แต่ละคนก็โตมาไม่เหมือนกันบางคนมีปมซ่อนไว้บางคนมีบาดแผลทางจิตใจบางคนเจอเรื่องราวต่างๆนะครับเราไม่เข้าใจตรงนี้เราก็คิดว่าทุกคนตัดสินใจด้วยจิตสำนึกที่ดีที่สุดแต่เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมนุษย์ทุกคนเนี่ยแทบจะไม่ได้ตัดสินใจด้วยจิตสำนึกทุกคนตัดสินใจด้วยจิตใต้สำนึกถ้าเกิดเราสามารถเปลี่ยนมุมมองหรือ mindset ที่มีต่อคนตรงข้ามได้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะเริ่มกลับมามีพลังนะครับถ้าเกิดเราเข้าใจว่าทุกปัญหาเนี่ยเราต้องรับผิดชอบ 100% ในการแก้ปัญหาเราจะมีความฉลาดหรือสติปัญญากลับมานะครับเพราะนั้นสิ่งแรกคือเราจะต้องปรับปรุง mindset ของเราให้ดีก่อนนะครับให้เข้าใจความเป็นจริงนะครับแล้วก็อันที่2ก็คือเราจะต้องเข้าไปปลดล็อกเหตุการณ์ในอดีตนะครับที่เป็นบาดแผลทางจิตใจนะครับซึ่ง ทุกเหตุการณ์นะครับที่เป็นบาดแผลทางจิตใจสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะเป็นความระแวงหรือเราจะเป็นความน้อยใจหรือเราจะเป็นความทุกข์ใจคนที่มีบาดแผลทางจิตใจในวัยเด็กกับพ่อก็จะมักจะมีปัญหาความพันกับสามีคนที่มีบาดแผลทางจิตใจวัยเด็กกับแม่ก็มักจะมีปัญหากับภรรยาตัวเองหรือคนที่มีปัญหาครับกับแฟนคนแรกนะครับถูกหักหลังอะไรกับแฟนคนแรกพอแต่งงานไปก็จะมีความระแวงสามีคนปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถเข้าไปปลดล็อกนะครับซึ่งกระบวนการปลดล็อกเนี่ยมันสามารถทำได้นะครับแต่อาจจะต้องใช้กระบวนการ coaching ปลดล็อกเข้าไปแก้เหตุการณ์ในอดีตแล้วก็เข้าไปปรับ mindset เข้าไปปลดล็อกนะครับซึ่งสามารถทำได้เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่เข้าใจกระบวนการมันจะดูเหมือนยากแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ยากนะครับเพราะว่าผมได้มาช่วยหลายๆเคสนะครับที่เข้าไปปลดล็อกต่างๆครับมีอยู่เคสหนึ่งที่แบบว่ามีปัญหาความพันกับพ่อในวัยเด็กครับรู้สึกว่าพ่อเนี่ยไม่รักเขารู้สึกว่าพ่อนอกใจแม่แล้วสุดท้ายพอเขาไปแต่งงานกับสามีเขาก็รู้สึกไม่ดีกับสามีแล้วก็กลายเป็นว่าพอมีลูกชายก็รู้สึกไม่ดีกับลูกแล้วก็พยายามแบบว่าจะปรับแก้อะไรก็ตามครับพอเขาได้ปลดล็อกความพันกับพ่อแล้วเขารู้ว่าจริงๆแล้วพ่อรักเขาจริงๆแล้วพ่อดีกับเขาสิ่งที่เกิดขึ้นคือความระแวงที่เขามีต่อสามีหรือกับลูกก็หายไปแล้วก็ทำให้เขามีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นนะครับอยากให้ทุกคนนะครับค่อยๆเปิดใจฟังคลิปในเพจนะครับแล้วก็ความตั้งใจของผมไม่ได้อยากเข้าข้างผู้ชายหรือไม่ได้อยากเข้าข้างผู้หญิงหรือไม่อยากตำหนิใครนะครับผมต้องการเอาความจริงมาเล่านะครับซึ่งทุกคลิปนะครับอาจจะไม่มีงานวิจัยหรืออะไรก็ตามเพราะว่ามาจากประสบการณ์ที่ผมได้ช่วยเหลือ coaching ปลดล็อกเคสนับพันๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะ coaching ปลดล็อกเพื่อปลดล็อกปมในอดีตปลดล็อกแผลทางจิตใจกับสามีหรือกับแฟนหรือกับใครก็ตามก็ติดต่อมาที่ LINE OA @coachadinan นะครับพิมพ์คำว่า PC นะครับขอให้ทุกคนนะครับรักษาครอบครัวแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับรักและห่วงใย Coach Adinan สวัสดีครับ